สวัสดีค่ะ ชุดฝึกปั้นดอกกุหลาบพร้อมส่งแล้วจ้า อุปกรณ์ครบนะคะ ใครที่อยากจะ ฝึกปั้นหรืออยากจะลองจับการปั้นดูนะคะ ก็มาดูในคลิปนี้กันนะคะว่า สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ ในการปั้นดอกกุหลาบ แต่ละดอกหรือดอกไม้แต่ละชนิด สิ่งสำคัญจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายหมู สวัสดีค่ะ อืม ใช้แฟลช จะได้ดูชัดๆนะคะ เห็นชัดไหมคะ นี่ ตัวนี้คือใหม่แกะกล่องเลยนะคะ คือยายโอก็ไม่มีจำหน่ายเนาะ แต่ว่า มันจำเป็นจะต้องมี ก็เลยสั่งซื้อให้กับเฉพาะบุคคลที่อยากได้นะคะ สิ่งที่สำคัญในการ ปั้นดินนะคะ ปั้นดอกไม้ เนาะ จะต้องมีเครื่องรีดนะคะ ตัวนี้เครื่องรีดขนาดพื้นที่การใช้งานนี้ขนาด หก นิ้วนะคะ ยังมีตัวใหญ่กว่านี้นะคะ มีตัวใหญ่ เจ็ด นิ้ว แล้วก็ สิบสอง นิ้วก็มีนะคะ ราคาก็จะแพงแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วย ตัวนี้คือ ยังไม่ได้แกะถุงออกนะคะ เราจะไม่แกะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปแกะ รุ่นนี้จะมีที่ วาง แป้นวางแป้งนะคะ วางดินนะคะ เพื่อจะรีดได้ง่ายเนาะ เมื่อมีเครื่องรีดนะคะ ก็ก็จะต้องมีถุงแก้ว ถุงแก้วไว้รีด ดิน รีดแป้ง นะคะ ถุงรีด แล้วก็วาสลีนนะคะ วาสลีนนะคะ นี่คือวาสลีน วาสลีนบริสุทธิ์เนาะ คือเราไม่ต้องใช้วาสลีนพรที่เป็นกระปุกสีเขียวก็ได้ เพราะว่าสูตรสูตรดินไทยของเยโอเนี่ย มันเป็นสูตรที่ ไม่ต้องใช้ นะคะ ตัวนี้คือโอผสมสีให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีที่ทน สีให้ความสว่าง สีชมพูสดใสแบบนี้เลยนะคะ เนาะ ผสมให้เรียบร้อยนะคะ พอดี คุณนักเรียนอยากได้ อยากปั้นกุหลาบสีชมพูโอก็จัดให้นะคะ พร้อมกับ สีเขียวทำใบนะคะ ก้อนหนึ่งจะปั้นดอกกุหลาบใหญ่ได้สองก้อน เอ้ยสองสองดอกนะคะ กุหลาบกุหลาบใหญ่นี่ สองดอก แล้วก็มีดอกตูม ได้สองดอก แล้วก็ดอก ตูมเล็กๆ ตูมตูมเลยนะคะ ได้อีก สองดอกสามดอกได้เลยนะคะ ด้วยวิธีการปั้นของเยโอ แล้วก็ ด้วยดินตัวนี้มัน คือยังไงล่ะรีดบางแล้วมันก็เลยประหยัดดินนะคะ ดินกิโลเอ่อดินดินตัวนี้นะคะสองร้อยกรัมนะคะสองร้อยกรัม นะคะ อ่ะวาสลีน นะคะแต่ดินตัวนี้ ไม่บางทีไม่ต้องทาวาสลีน อ่าน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันขาวอะไรต่างๆก็ได้นะคะมันก็ไม่ติดมือขอแค่คุณนวดให้หมาดเนาะ อ่า ตามไปด้วยกาวนะคะ กาวติดชิ้นงานเนาะ นี่ นะคะแล้วก็ตุ้มโฟม เนี่ยโฟม โฟมนะคะ โฟมลูกบัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือตุ้มสำลีเขาเรียกตุ้มสำลีนะคะถ้าออกมาสำเร็จแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ อ่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็จะมีก้านลวด ก้านดอก ก้านใบก็มีสีเขียวนะคะแต่ว่าโอ้มีสีขาวก็เอาสีขาวไป ใช้ก็ได้นะคะ นี่แบบนี้แล้วก็ก้านช่อ ก้านช่อดอกนะคะ อ่า แล้วก็ แม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะก็จะมีแม่พิมพ์ซิลิโคนใบ แบบนี้ นะคะแล้วก็แม่พิมพ์ซิลิโคนกลีบดอกแบบนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไซส์เล็กๆใหญ่ตูมคละกันไปนะคะ ก็จะมีครีมหนีบครีมหนีบของเยโอนี่คือตัวนี้สามารถหนีบดอกจำเอ่อดอกบานไม่รู้โรยได้ด้วยนะคะครีมหนีบตัวนี้นะคะนี่เห็นไหมคะครีมหนีบตัวนี้ นะคะหนีบบานไม่รู้โรยได้ด้วยนะคะโอ้ก็เลยคือนักเรียนอยากทำบานไม่รู้โรยด้วยก็เลยจัดชุดนี่ สีม่วงดินสีม่วงทำปั้นบานไม่รู้โรยแล้วก็ตุ้มสำลีนะคะแล้วก็สีเขียว สีเขียวไว้ทำหนาม นะคะแล้วก็ไว้ทำเล่นสีให้ได้มิติใน อดอกบานไม่รู้โรยนะคะ นี่ นะคะการปั้นดอกกุหลาบของโยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะมีหนามด้วยนะมีหนามมียอดอ่อนแบบนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะและ ตามมาด้วย มีแม่พิมพ์ซิลิโคนก็ต้องมีพิมพ์ตัด นะคะพิมพ์ตัดก็จะประมาณนี้นะคะพิมพ์ตัดกลีบดอกแล้วก็กลีบใบนี่ นะคะกลีบใบก็จะมีสามขนาดกลีบเลี้ยงก็จะมีสองขนาดนะคะส่วนกลีบดอกก็จะมีอยู่ห้าขนาดนะคะ ตามไปด้วย ดัมเบล ดัมเบลนะคะ แล้วก็เหล็กครึ่งนะคะเหล็กครึ่ง นะคะเหล็กครึ่ง ครึ่งเบลได้นะคะเหล็กแหลมน่ะ แล้วก็กรรไกรตัดหนีบ เนาะ ตัวนี้คือ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ จะต้องมีในงานปั้นดอกไม้ ที่สำคัญมากคือเครื่องรีด เพราะเครื่องรีดมันจะทำให้งานออกมาได้กลีบแต่ละดอกใบแต่ละใบได้ขนาด ที่แบบสมจริงธรรมชาตินี่เห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะบางๆนะคะอุ๊ยอุ๊ยสวัสดีจ้าออม แบบนี้เนาะนี่เห็นไหมคะนี่ นี่เห็นไหมคะ ได้บางบางบางได้สมจริง อย่างนี้นะคะคือจะได้สม่ำเสมอด้วยแล้วก็ได้ความไวถามว่าเรารีดด้วยมือได้ไหมรีดได้แล้วก็ใช้ถุงแก้วเหมือนเดิมแล้วก็รีดด้วยมือหรือว่าไม้คึง ได้นะคะ ก็จะประหยัดไปอีกเครื่องรีดตัวนี้ก็อยู่ที่ไม่เอ่อหกร้อย หกร้อยบาท นะคะหกร้อยบาท เนาะ ขนาดหกนิ้ว นะคะ มี ที่รีดบางตัดเส้นขนาดสี่มิลแล้วก็สองมิลนะคะขนาดหกนิ้วขนาดเจ็ดนิ้วโอหมดนะคะ เตีย นะคะ ก็ปรับระดับตรงนี้นะคะอ่าก็จะมีตัวนี้ก็คือ ใส่ทางด้านนี้นะคะมือหมุน บางรุ่นจะมือหมุนมือมือหมุนอยู่ข้างขวาบางรุ่นก็จะมือหมุนอยู่ข้างอ่าซ้ายแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเนาะ นี่อันนี้ตั้งพื้นมันหมุนไม่ได้ ต้องต้องตั้งที่โต๊ะนะคะตัวนี้ก็คือตัวยึดล็อกที่โต๊ะนะคะแบบนี้แล้วก็เป็นตัวนี้ปรับปรับระดับที่เราจะปรับระดับเราต้องดึงออกมาก่อนนะคะดึงออกมาแล้วเราก็ค่อยหมุนปรับระดับเราจะเอาระดับเบอร์ไหนก็ตาม อ่า ตาม ตามครูคนผู้สอน ในแต่ละคอร์สนั้นๆเนาะ <laughs> เพราะครูแต่ละคนเขาจะสอนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ อย่างโอ สอน นะคะรีดบางๆเนี่ยแบบเนี้ยใช้ถุงแก้วสองถุงแบบไม่ผ่าด้วยนะ แล้วก็รีดระดับเบอร์สองอย่างเงี้ย นะคะ มันก็ได้บางบางเท่ากับระดับเบอร์หนึ่งที่ใช้ถุงแก้วแค่ถุงเดียวใช่ไหมคะ แล้วรีดได้บางได้ก็เพราะว่าตัวดินตัวนี้ไม่ได้ผสมดินญี่ปุ่น ไม่ได้ผสมดินญี่ปุ่นนะคะ ดินตัวนี้คือดีกว่าดินญี่ปุ่นคือเวลามันแห้งแล้วมันยังไม่แข็งกระด้างนะคะมันจะนิ่มแบบนี้เลยสอนที่ไหนสอนออนไลน์ค่ะ โอสอนออนไลน์นะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ดินที่ ขายทั่วไปก็จะเป็นดินสีขาวแบบนี้ แต่นี่คือผสมมาพิเศษให้กับนักเรียนที่อยากให้จัดแบบพร้อมปั้นได้เลยก็จะผสมสีให้เลยถามว่าอยากได้สีไหนอ่ะอยากได้สีชมพูโอเคผสมให้นี่ค่ะเป็นเนื้อสีชมพูนี้นะคะปั้นออกมาก็จะได้ชมพูนี้เลยเนาะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเนื้อขาวนะคะเนื้อขาวใสๆนะคะแบบนี้ เนาะ โอสอนออนไลน์ค่ะ ทุกคอร์สโอสอนออนไลน์หมดไม่มีหน้าร้านนะคะ ครูสอนออนไลน์ แม่ค้าขายของออนไลน์ค่ะ <laughs> นี่คือเราจัดจัดเคสปั้นให้เฉพาะบุคคลที่แบบว่าอยากได้ พร้อมปั้น แต่บางคนมีอุปกรณ์บางอย่างแล้ว แล้วก็สั่งซื้อได้บางอย่างก็คือ อยากจะสั่งซื้อพิมพ์ตัดก็สั่งได้ต่างหากก็ได้ หรือจะสั่งซื้อดินก็มีจำหน่าย ดัมเบลก็มีกรรไกรก็มีให้ถุงแก้วก็มีแถมแถมนะคะเนี่ย <laughs> ถุงแก้วแถม เพราะว่าถุงแก้วตัวนี้เป็นไซส์ยาวนะคะ ยาว เนาะสามารถรีดบางตัดใบเตยได้นะคะ อะไรประมาณนี้ แม่พิมพ์ซิลิโคนก็มีจำหน่ายช่วงนี้ก็ จัดโปรโมชั่นแม่พิมพ์ซิลิโคนแล้วก็คอร์สเรียน เพราะอะไรเดือนนี้เป็นเดือนครบรอบเดือนแต่งงานของเยโอโยก็เลยจัดโปรโมชั่นเยอะมากนะคะ ในคอร์สเรียนแล้วก็แม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากให้โอจัดเซตปั้นให้ได้ก็สั่งมาได้นะคะ ตัวนี้แทบจะไม่ได้กำไรเลย แถมสั่งให้ก่อนด้วย <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วโอก็ไม่เอามาขายแล้วนะ ให้สั่งซื้อเองได้เลยที่ Shopee Lazada แต่ลูกค้าสั่ง Shopee ไม่เป็น Lazada ไม่เป็น ก็เลยบริการให้ แต่มันจะช้านิดนึง เพราะว่ากว่า Shopee Lazada ส่งของมาให้โอที่บ้าน แล้วเขาก็เออโอก็ต้องส่งไปให้กับคุณลูกค้า มันก็เลยจะใช้เวลาเกือบสองอาทิตย์เออเกือบอาทิตย์แปดวันอะแปดวันอะเออประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีคอร์สเรียนปั้นเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวค่อยติดตามชมนะคะ ส่วนเซตนี้ก็ จะเป็นเซตปั้นดอกบัวนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้แหละ จะเปลี่ยนแค่แม่พิมพ์ แล้วก็ พิมพ์ตัดดอกไม้ชุดพื้นฐานอ่ะ มันต้องมีตัวนี้ที่บอกเลยนะคะปั้นดอกไม้เครื่องรีด ถุงแก้วกรรไกรดัมเบลเหล็กคลึง วาสลีนกาวอะไรพวกนี้นะคะสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกครั้งเวลาเราจะปั้นดอกไม้แต่ละชนิดก็คือแม่พิมพ์กดลายของดอกไม้แต่ละชนิด แล้วก็พิมพ์ตัดของดอกไม้แต่ละชนิด ซึ่งชุดนี้ก็คือจะเป็นชุดปั้นดอกกุหลาบใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีชุดปั้นดอกบัวต่างหาก อย่างนี้ก็คือพิมพ์ตัดดอกบัว ใบบัว พิมพ์ตัดกลีบดอกบัว ก็จะมีเกสรดอกบัว แล้วก็ โฟมโฟมฝักบัว ตุ้มบัว อะไรเงี้ยนะคะ นะคะที่จัดจัดให้ก็จะประมาณนี้เนาะอย่าง อย่างที่พูดถึงนี่ก็พิมพ์ตัดใบเตย ก็เอาไว้ประดับตกแต่งในแจกันนั่นเองนะคะ อ่า นะคะ แต่ที่แน่ๆถ้าใครเรียนทำเรียนผสมดินไทยกับเยโอนะคะคุณได้เรียนงานปั้นฟรีทุกอย่างเลย รวมไปถึงงานปั้นเข็มโครเชต์ด้วยนะคะ ก็ฝาก เกี่ยวกับ เรื่องนี้นะคะใครที่อยากจะลองปั้นใครที่ทำงานโครเชต์แล้วอยากจะเรียนรู้อยากจะทราบอุปกรณ์คร่าวๆอุปกรณ์ตามนี้เลยค่ะ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่จำเป็นจะต้องมีนะคะ ถ้าคุณมีอุปกรณ์พวกนี้แล้ว คุณสามารถปั้นดอกไม้ ปั้นการ์ตูน หรืองานปั้นต่างๆ ได้หลากหลายมากมาย และเซฟเวลาด้วยถ้าคุณมีเครื่องรีด มันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมาก ในการปั้นดอกไม้ และอื่นๆ บอกไว้เลยนะคะจำเป็นจะต้องมี นะคะ แล้ว <laughs> อุปกรณ์ รองลงมาก็จะเป็นพวกนี้ นี่ กรรไกร ครีมหนีบ วาสลีน โอ้ไม่ต้องซื้อพร วาสลีน ใช้ได้กับดินของโอกับดินของคนอื่นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าตัวนี้เป็นวาสลีนบริสุทธิ์นะคะ ใช้ได้ดี แล้วก็กาว นี่เป็นสิ่งจำเป็นจะต้องมี นะคะ ในการงานปั้นน่ะ งานปั้นไม่ว่าจะเป็นต่างหูการ์ตุงการ์ตูนอะไรพวกนี้นะคะ นี่ สำคัญที่สุด <laughs> ก็จะเป็นดินที่ดีย่านะคะ โอเคฝากนิดนึงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ใครสนใจสมัครเรียนหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ได้นะคะ ยายโอพร้อมบริการค่ะ สวัสดีค่ะ